สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมเชษฐ ช.ทุ่งทอง เชียงใหม่นะครับผม เช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 4 พฤษภาคมครับ 2564 ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่คอกวัวผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่องซองผสมเทียมอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ ซองผสมเทียมแบบบ้านๆ มีความสำคัญจะใดกับงัวเฮานะครับผม สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงงัวนะครับผม อย่ามองข้ามนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันอีกทีนึง แล้วก็ผมจะแนะนำวิธีการทำซองผสมที่ถึงจะเป็นไม้แต่ก็ค่อนข้างจะได้มาตรฐานนะครับผม มันจะทำให้เวลาเราทำงานนะครับ บ่ว่าจะเป็นฉีดยาหรือว่าผสมงัวนะครับ มันจะเพิ่มความปลอดภัยให้ทั้งงัวของเฮาและหมอผสมเทียมนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมทำแบบไหนนะครับ ที่คอกผมครับ ครับ พี่น้องครับ นี่นะครับที่คอกผมนะครับ ซองผสมเทียมนะครับ ซองผสมเทียมแบบบ้านๆ นะครับ ไม้นะครับ ทำง่ายๆ แต่ว่าความแข็งแรงดีนะครับผม เนี่ยนะครับ ผมให้ดูคร่าวๆ ก่อนนะครับ มันค่อนข้างจะสำคัญนะครับผม อย่ามองข้ามนะครับ พี่น้องที่เลี้ยงงัว เกษตรกรเลี้ยงงัวเฮาครับผม เพราะว่าเวลาที่เฮาจะผสมงัวเนี่ย ถ้าเฮามีซองเนี่ย มันจะค่อนข้างทำงานง่าย บ่อันตรายกับงัวกับหมอผสมเทียมด้วยนะครับผม แล้วก็ซองเนี่ยถ้าทำแข็งแรง ทำพอดี ไม่เล็กหรือไม่ใหญ่เกินไปนะครับ พี่น้องครับ มันจะช่วยเซฟค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับขนาดนะครับผม ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผม ในเรื่องลักษณะที่ผมทำนะครับ ช่องทางเข้านี้นะครับ ช่องทางเข้านี้ครับ ความกว้างของผมจะอยู่ที่ประมาณ 60 เซนนะครับ 55 ถึง 60 เซนนะครับ ความกว้างนะครับ 55 ถึง 60 เซนนะครับ ความกว้างนะครับ ทางเข้านะครับ แล้วก็มาด้านหน้านะครับผม ความกว้างจะอยู่ประมาณ 50 เซนนะครับ 50 เซนนะครับผม จะอยู่ประมาณ 50 เซนนะครับ ด้านหน้านี้นะครับ ที่งัวจะเข้าเนี่ยครับ ลักษณะที่ผมทำนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่เราสามารถเอาหน้าวัว เอาหัววัวเข้าไปได้นะครับ แล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราควรจะมีหลักอยู่ด้านหน้าครับ หลักใหญ่ๆ ไว้ยึดไว้ดึงเชือกวัวนะครับผม เพราะวัวบางตัวมันจะดิ้นนะครับผม บางตัวถ้ามันยืน ถ้ามันนิ่ง ถ้ามันนิ่มนี่ก็ดีครับ แต่เราป้องกันไว้คือเราควรจะมีหลักนะครับ ถ้าไผมีต้นไม้ลักษณะนี้นะครับ อยู่ด้านหน้าอย่างของผมนี้ก็สามารถเอาต้นไม้ยึดเป็นหลักได้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ในเรื่องของหลักนะครับ ความแข็งแรงนะครับ ผมใส่หกหลักนะครับ ท้าย กลาง และก็หน้านะครับผม ซึ่งมันจะให้ความแข็งแรงค่อนข้างดีเลยนะครับผม นี่นะครับ ความยาวนะครับ จากเสาหน้าถึงเสาหลัง ผมทำอยู่ที่เมตร 80 ครับ ไม่เกินเมตร 80 นะครับผม เมตร 80 นะครับ ความยาวนะครับผม นี่นะครับ จากเสาหน้าถึงหลังนี่นะครับ เมตร 80 นะครับ ผมจะฝังเสาเป็นสามเสานะครับ ฝั่งละสามเสานี่นะครับผม ในเรื่องของกั้นข้างด้านข้างนะครับ ผมจะกั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ไม้ห้าซี่นะครับ เพื่อความแน่นหนาและแข็งแรงนะครับ ไผที่มีวัสดุไม้ที่แข็งแรงกว่านี้ก็สามารถใส่ได้ครับ นี่นะครับผม แล้วก็กั้นด้านหน้านะครับ ผมจะใส่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ตัวบนนะครับ ที่ล็อกเขาล็อกหัวเวลาเราเอาหน้างัวออกไปทางหน้านะครับ อันนี้ก็ดันมานะครับ เหมือนคืองัวมันได้กระโดดได้หยังได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่ครับ ซี่ช่องสอดกันวัวนะครับ ผมตีลักษณะนี้คือผมจะได้ช่องอยู่สามช่องนะครับ บน กลาง ล่าง แล้วก็ใน กลาง หลังนะครับผม นี่นะครับ วิธีการของผมนะครับ ถ้าวัวมันตัวเล็กนะครับ บ่ยาวนัก ผมก็จะสอดนี่นะครับ ช่องในสุดนะครับ เราสามารถสอดได้ นี่นะครับ แล้วก็ล่างนะครับผม สองชั้นนะครับ หรือจะกันอีกชั้นเพื่อความหนาแน่น นี่นะครับ สามชั้นได้เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเขานะครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ สามชั้นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานของหมอนะครับ ของวัวเฮาตัวครับ นี่ครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับ แข็งแรงครับ เซฟตี้ได้ค่อนข้างดีนะครับผม นี่นะครับ ถ้าวัวตัวใหญ่นะครับผม เฮาก็สามารถขยับเลื่อนออกมาได้ครับผม ช่องที่สองนี่นะครับ ใหญ่มาเฮาก็ขยับเลื่อนออกมาได้ นี่นะครับผม นี่นะครับของผม แบบบ้านๆ แต่ว่าแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ สามขั้น นี่นะครับ ปรับระดับได้ ปรับเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนออกมาได้ครับผม นี่ครับ นี่ถ้าตัวใหญ่สุด ใหญ่ยาวนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้แข็งแรงนะครับ คอนเฟิร์มนะครับผม นี่นะครับ ด้านบนนะครับ ถ้ามันสูงนะครับ มันสูง หลักเฮาสูง เฮาสามารถตียึดได้อีกนะครับผม ยึดด้านบนได้นะครับผม เพื่อบ่หื้อเสามันโยกนะครับ ถ้าเฮาฝังดีเสามันก็บ่โยกอยู่แล้วครับผม หนาแน่นนะครับ วัวตัวใหญ่ขนาดไหน ถ้าเข้ามาในซองผมนี่นะครับ ผมรับรองว่า กระชับแน่น ดิ้นก็ดิ้นไปไหนบ่ได้ครับ ทำงานง่ายนะครับ บ่ว่าจะเป็นฉีดยาผสมเทียม หรือทำอะหยังต่างๆ เกี่ยวกับงัวนะครับผม อันนี้นะครับ ข้อสำคัญของซองผสมเทียมนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอฝากพี่น้องไว้นะครับผม ใส่ใจสักหน่อยนะครับ งัวเฮาก็ตัวหลายหมื่นครับ ซื้อมาแพงครับ ก็ดูแลกันดีๆ ครับ หมอผสมเทียมก็ทำงานง่ายครับ เฮาก็เซฟตี้ไว้เยอะ จะได้บ่เกิดอุบัติเหตุกับงัวกับคนนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูงัวผมนะครับ ว่าขนาดไหนนะครับผม ครับ อย่างแม่นี้นะครับ พี่น้องครับ แม่ถุงเงินนะครับ แม่ถุงเงินกับน้องถุงทองนะครับ แม่นี้ความสูงนี่ประมาณ 160 บวกนะครับ ใหญ่นะครับ ลูกกระทบนะครับผม เข้าซองที่ผมทำไว้นะครับ กระดุกกระดิกบ่ได้นะครับผม พอดีครับ แน่น ทำงานง่ายนะครับผม ส่วนนี้น้องขวัญถุงนะครับผม นี่แม่นี้เป็นแม่เมืองครับ บราห์มันเมืองตัวเล็กนะครับ เข้าเหมือนกันครับ ตัวเล็กเข้าเหมือนกัน สอดก็สอดช่องในสุดครับ ก็ทำงานง่ายครับ ดิ้นก็ดิ้นบ่ได้นะครับ เฮาผูกดีครับ ส่วนตัวนี้พี่เพชรนะครับ พี่เพชรนี่ก็ใหญ่นะครับผม สูง 155 บวกนะครับ ประมาณ 50 55 มีนะครับ ตัวนี้ใหญ่หนาเหมือนกันครับ เข้าซองของผมแล้ว กระดุกกระดิกบ่ได้ครับผม ทำงานง่ายนะครับ ตัวนี้พี่พลอยครับ ก็สูง 150 นะครับผม นี่ครับ สูง 150 นะครับ เข้าซองง่ายนะครับ แล้วงัวผมมันก็บ่ดื้อตวยนะครับผม นี่นะครับ พี่น้องครับ อันนี้นะครับ พี่น้องครับ สิ่งเล็กๆ ที่เฮาบ่ควรจะมองข้ามนะครับ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เฮาบ่ควรจะมองข้ามครับ ควรจะใส่ใจนะครับผม สำหรับพี่น้องเลี้ยงงัวเฮาครับผม อันนี้บ่ใจ้หยังนะครับ อันนี้บ่ใจ้อุปกรณ์นะครับ อันนี้อุปกรณ์นอนพักผ่อนนะครับ มัดจากเสานี้ไปใส่เสาหลักงัวได้เลยครับ นอนสบายครับ แข็งแรงครับ ครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ฝากคลิปสั้นๆ ไว้เท่านี้นะครับ พี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้ตลาดวัวปิดนะครับ บ่มีคลิปอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาได้ชมวัวนะครับ ก็เอาเกร็ดความรู้มาฝากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ